หลังจากกลับจากการต่อนกก็เอานกลงมา หลบแดดนะครับเอาลงมาจากที่แขวนนะครับ เอามาหลบแดดนะครับเพราะว่าแดดร้อนมากนะครับช่วงนี้นะครับ ช่วยให้นกได้ลดความร้อนนะครับ นกที่ชำนะครับมีทั้งนกฝึกด้วยมีทั้งนกต่อด้วยนะครับนกต่อที่อยู่บนเตียงนะครับเป็นเจ้างดงามนะครับ วันนี้ออกต่อวันนี้เจ้างดงามนะครับพลาด พลาดแต้มไปนะครับ เมื่อเช้าลุ้นลุ้นแพ็คคู่นะครับแต่ไม่ได้แพ็คคู่ แต้มเดียวก็ไม่ได้นะครับเมื่อเช้านะครับ ก็เลยกลับมาจาก ต่อนกก็ เอานกลงมาหลบแดดนะครับแล้วก็ดูน้ำดูน้ำใน กรงนกด้วยบางบางตัวน้ำอาจจะลดเราต้องดูแล ต้องใส่น้ำใส่ข้าวเปลือกให้เขากินนะครับ ต้องดูแลหน่อยนะครับหน้าร้อนนะครับ น้ำแห้งไวนะครับ ส่วนตัวนี้ เจ้ากุหลาบนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เจ้างดงามนะครับ เมื่อเช้าพลาดแต้มไปนะครับ โดนนกป่ารุม สามสี่ ตัวนะครับ ใส่ประมาณสี่ต้นนะครับเมื่อเช้าแต่ก็พลาดแต้มจนได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้านกดุจริงๆยังไงก็ต้องเหยียบนะครับ ยังไงก็ต้องเหยียบนะครับ ดุเหมือนตัวนี้ เฉลยเฉลยเมื่อวันที่หก เฉลยเมื่อวันที่หกมกราคมนะครับตัวนี้นะครับแข้งใหญ่มากนะครับตัวนี้ ดุมากๆนะครับตัวนี้ ก่อนนี้ นี่เป็นเจ้าสองกุกเมื่อวานนะครับ ก็ ก็พอใส่นะครับเมื่อวานมีนกป่าบินผ่านเข้า เข้าไปใกล้ก็ทั้งคู่ทั้งเรียกนกป่าไม่กล้าสู้ก็บินออกมานะครับ ตัวนี้เป็นสองกุกเสียงใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ฝึกแล้วนะครับตัวนี้เสียงเล็กหนึ่งกุกนะครับ ก็ทั้งหมดนกที่ชำไว้รวมกับนกต่อก็ ใส่กรงก็ประมาณสิบเก้าตัว แล้วก็มีนกที่กรงรวมอีกสี่ตัว ทั้งหมดก็มียี่สิบสามตัวนะครับ นก ของผมนะครับอาจารย์เดชนกเขาใหญ่นะครับสายป่าร้อยนะครับ ก็ตั้งแต่ ได้มาลง YouTube ก็รู้สึกว่าโตนกก็ ก็หมานก็หมานขึ้นนะครับก็ดีขึ้นนะครับ แต่ก็ ไม่ถึงกับว่าได้เยอะแต่ก็พอได้นะครับ นกก็นกป่าก็ไม่ค่อยมีนะครับ อย่างมากก็ไปเจอก็มีแต่ไกลหมู่บ้านนะครับ ที่ใกล้ๆก็ไม่ค่อยมีนก ไล่ไม่ค่อยมีนกสู้นะครับ อย่างเมื่อเช้าก็ไปเจอที่ บ้านประทัดบุนะครับหมู่แปด ทางไปอำเภอพระพาชัยนะครับ นานๆจะเจอนกดุทีหนึ่ง ก็ต้องไปตามสัก ไปครั้งครั้งหนึ่งไม่ได้ก็ต้องไปครั้งที่สองแต่ไม่เกินสามครั้ง นะครับ การต่อนกของผมนะครับ แต่ผมก็พยายามที่จะหาช็อตเด็ด มาลงให้ท่านอาจารย์และท่าน เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ก็ตัวตัวนั้นน่ะตัวนี้นะครับตัวนี้ ได้เมื่อวันที่หกมกราคมตอนนี้ก็ยังไม่ได้แต้มเพิ่มนะครับตอนนี้ก็ เมื่อเช้ากะว่าจะได้แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้นะครับ แต่ก็คงต้องพยายามต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็ อายุกรงหนึ่ง หนึ่งปีกับ รวมแล้วอายุกรงสิบสามเดือน ตัวนี้ก็อายุกรง สิบเดือนตัวนี้ก็ อายุกรงสิบสามเดือนฝึกแล้วนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่ฝึกนะครับ ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ฝึกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังไม่ฝึก ส่วนตัวที่คึก เสียงเล็ก ฤาษีไร้มนนะครับตัวนี้ ตัวนี้ที่ลง YouTube ไปเมื่อวานนะครับเสียงเล็ก ห้าเดือนนะครับเนี่ยนก หลังฟาร์มไก่นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ได้เมื่อวันที่หก หกมกราตัวนี้ได้หกสิงหาก็ถือว่า ตอนนี้หลังฟาร์มไก่ก็มีอยู่สองตัว ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ที่คึกเนี่ย ตัวนี้ก็ ร้องทั้งคูทั้งร้องทั้งวันเลยนะครับตัวนี้ก็อายุกรงสี่เดือนนะครับ ก็ต้องผมก็ต้องฝึกตามคิวนะครับเพราะว่า ตัวที่ อายุกรงปีกว่าแล้วยังไม่ได้ฝึกนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ฝึกยังไม่ ยังไม่เป็นนกโตต้องฝึกอีกนะครับ